หลายปีที่ผ่านมา มีเด็กจำนวนมากที่ตกอยู่ในสภาวะยากลำบาก บางคนต้องประสบอุบัติเหตุ และมีบางคนสูญเสียชีวิต บางคนต้องประสบอุบัติภัยที่ไม่คาดคิด สพม.สุรินทร์มีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ และครอบครัวของพวกเขา ให้ได้รับการช่วยเหลือและบรรเทา เพื่อเติมแต่งรอยยิ้มบนคราบน้ำตา โดยการหารายได้เข้ากองทุนชกชน สพม.สุรินทร์ โดยการจัดโครงการวิ่งเพื่อน้อง สพม.สุรินทร์ Half Marathon ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ในการช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ พร้อมทั้งส่งเสริมกระแสการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอีกด้วย
โครงการวิ่งเพื่อน้อง สพมสุรินทร์ Half Marathon ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของนักเรียน และบุคลากรในสังกัด สพมสุรินทร์ รวมถึงบุคลากรทั่วไป และเพื่อรณรงค์ป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พร้อมทั้งหารายได้เข้ากองทุนชกชน สพมสุรินทร์ โดยจะจัดขึ้นณสแรอาทิตยา อ่างเก็บน้ำอำปึน ตำบลเทมมี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ รายได้ทั้งหมดสมทบเข้ากองทุนชกชน สพมสุรินทร์ ในการช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ อุบัติภัย และนักเรียนที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก มาร่วมวิ่งกับเรานะครับ เพราะการวิ่งครั้งนี้มีรอยยิ้มเด็กๆรออยู่ที่เส้นชัยครับ เฮ้
เส้นทางทุกคนไม่เหมือนกัน มีภูผาสูงชันให้ปีนป่าย ยังมีแรงพลัง มีศรัทธาและจุดหมาย ปลายฟ้าแม้ไกล เชื่อเราต้องไปถึง เราต้องเริ่มทำ ตาที่มองไป ด้วยใจส่งให้ถึงเธอ ไม่ทิ้งกันคือเธอเสมอ หากหกล้มจะจับมือลุกขึ้นไป Run for shine Run for shine เราจะวิ่งวิ่งไปพร้อมๆกัน Run for shine Run for shine สู่จุดหมายที่ตั้งใจเพื่อเธอ Run for shine Run for shine เราจะวิ่งวิ่งไปพร้อมๆกัน Run for shine Run for shine สู่จุดหมายที่ตั้งใจเพื่อเธอ สู่จุดหมายที่ตั้งใจเพื่อเธอ สู่จุดหมายเส้นชัยเพื่อเธอ
รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่ Facebook Page วิ่งเพื่อน้อง สพม.สุรินทร์ Half Marathon
สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมวิ่งด้วยกันนะครับ